ถ้าเรามองมุมนี้อาจจะไม่คุ้นครับถ้าเรามามองตูดเนี่ยเราจะเห็นเลยว่ามันคือ NISSAN Skyline จริงๆฮะ เอาเลยครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องMalakaiCatGameวันนี้ท่านก็อยู่กับรายการพิกัดรอบโลกตามใจท่านผู้ชมแล้วนะครับรายการนี้เราจะพาท่านผู้ชมไปเที่ยวรอบโลกจะเป็นการที่ท่านผู้ชมให้กันมาเหมือนเช่นเคยเลยนะครับสำหรับท่านผู้ชมคนไหนที่มีพิกัดอะไรที่น่าสนใจสามารถก๊อปพิกัดมาให้เราได้นะครับหรือถ้าเกิดท่านผู้ชมก๊อปพิกัดได้เป็นก็สามารถก๊อปทางลิงก์ด้านบนนะครับแล้วก็เอามาโพสต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะใครน่าสนใจก็จะได้รับเลือกในการนำเที่ยวในสัปดาห์หน้าต่อไปนะครับเมื่อเราพร้อมกันแล้วนะครับเราไปเที่ยวกันเลยดีกว่านะครับพิกัดแรกนะครับที่ได้รับเลือกในสัปดาห์นี้นะครับจากคุณเมธาวินแอนฟิลนะครับบอกว่าเครื่องบินสายรุ้งครับพี่แฮชแท็ก FC มะละไก่แฮชแท็กพิกัดรอบโลกตามใจท่านผู้ชมแฮชแท็กชมทุกคลิปโอเคนะครับแล้วก็ให้พิกัดมาเราก็พิกัดมาใส่นะครับแล้วก็ไปดูกันเลย มันไม่ค่อยโหลดเลยฮะเอ๊ะมันยังไงเนี่ยเดี๋ยวนะทำไมมันบั๊กอะโดนเบอร์แค่ตรงนี้ที่เดียวทั้งโลกไม่เป็นไรเลยโดนเบอร์แค่ที่นี่มันไม่โหลดทำไมกันนะลองรีสักรอบหนึ่งฮะอ๋อมันบั๊กนี่เองแน่ซูมไปสิเครื่องบินสีรุ้งจริงด้วยฮะท่านผู้ชมน่าจะเป็นเครื่องบินที่กำลังบินอยู่นะครับปรากฏการณ์นี้พบกันได้ทั่วไปเลยนะครับพบกี่ครั้งเนี่ยก็ยังน่าตื่นเต้นทุกครั้งนะครับมันเป็นเครื่องบินที่กำลังบินอยู่แล้ว กล้องดาวเทียมมันถ่ายด้วยคุณภาพที่มันถ่ายมาจากอวกาศนะครับทำให้เราได้เห็นภาพเครื่องบินสายรุ้งอะไรแบบนี้อยู่บ่อยๆนะครับไม่น่าใช่มีอะไรที่มันแปลกประหลาดไม่ใช่ UFO ไม่ใช่หรอกเป็นเครื่องบินที่กำลังบินอยู่บนท้องฟ้าแล้วถ่ายกันหันนะครับก็จะได้ภาพแบบนี้นะครับน่าสนใจมากที่นี่ครับตั้งอยู่ที่สหรัฐอเมริกาเนะโอเคพิกัดแรกสั้นๆนะครับเราไปดูกันที่พิกัดต่อไปเลยดีกว่าพิกัดที่2นะครับจากคุณอาร์พิสิทธิ์นะครับบอกว่ามันคือสัญลักษณ์อะไรครับแฮชแท็กพิกัดรอบโลกตามใจท่านผู้ชมแฮชแท็กครั้งที่7นะครับโอ้ครั้งที่7แล้วเหรอมาไปดูกันนะครับ สัญลักษณ์เหรอ เฮ้ยจริงด้วยว่ะเห็นป่ะท่านผู้ชมมันเป็นเหมือนแบบมีรูปม้ารูปคนและรอบๆก็มีวงกลมวงกลมเต็มไปหมดเลยนะครับไม่แน่ใจว่ามันเป็นของโบราณขนาดไหนอะหรือว่ามันเป็นของที่เพิ่งทำขึ้นไม่แน่ใจกันนะมีอันนี้มีรูปแบบว่าเป็นสี่เหลี่ยมอะไรแบบนี้นะครับไม่แน่เอ้ยลงไปได้ด้วยเดี๋ยวนะมี Street View ด้วย Street View นะครับเป็นภาพมุมโดรนนะมีการล้อมรั้วแล้วก็เป็นภาพวาดนะครับเฮ้ยคือมันเป็นภาพวาดโบราณเหรอเนี่ยเป็นรูปคนนะครับแล้วเขาล้อมรั้วไว้เหมือนแบบเป็นของโบราณนะถ้าเกิดจะล้อมรั้วแบบนี้มันต้องเป็นอะไรที่มีอันนี้เลยเดี๋ยวและไอ้รอบๆนี่คืออะไรนี่คือคนมาทำขึ้นอีกเหรอนี่อยากรู้เลยเนี่ยว่ามันเป็นของโบราณจริงๆหรือเปล่าหรือเป็นคนที่เพิ่งทำขึ้นนะแต่เขาล้อมรั้วจริงจังมากๆเลยนะ แล้วก็เป็นแบบพื้นที่ห่างไกลมากๆเลยอ่ะก็สามารถขี่รถเข้ามาดูได้อะไรแบบนี้หรอแล้วเขาจะรู้ได้ไงว่ามีเจ้าสิ่งนี้อยู่กลางนี่เฮ้ยอยากรู้เลยเนี่ยว่ามันของโบราณจริงหรือเปล่าอ่ะ เนี่ยเขาจริงจังเลยนะครับโอ้โหมี500กว่ารูป มีการทำประวัตินะครับเฮ้ย จริงจังเลยจะเป็นของโบราณจริงๆว่ะ LOVE ก็มานะครับ เฮ้ยเขาจริงจังเลยเนี่ยมีการซ้อนหินอะไรกันแบบนี้ด้วย ที่นี่ตั้งอยู่ที่สหรัฐอเมริกาอยู่ในแคลิฟอร์เนียนะครับอยากรู้ว่ะ เราไปย้อนเวลาที่ Google Earth Pro กันหน่อยนะครับอยากรู้จริงๆว่า มันเป็นของโบราณจริงหรือเปล่านะครับซูมลงไปสิ มาย้อนเวลากัน ย้อนไปที่ปี 2017 อยู่ 15 ยังอยู่หรือชัดๆอยู่เดิมด้วย 2012 อยู่ 2009 ยังอยู่นะเนี่ย เดี๋ยวนะ 2007 2005 2004 2003 หุย2002เฮ้ย2006เฮ้ย1994ก็มีแล้วนะเนี่ย ลองไปดูนี่ดิ โอ้นี้มองไม่เห็น1994นี่ก่อนปี 2000 แล้วนะครับเห็นได้เลยว่ามีร่องรอยอยู่อ่ะ มันเป็นของแบบของโบราณจริงๆด้วยฮะท่านผู้ชม ทำไว้ตั้งแต่ตอนนี้เลยอะแต่ว่ามีรอยล้อรถเข้าไปด้วยนะ มีรอยล้อรถเลี้ยวเข้าไปไม่รู้ว่าคนทำไว้ตั้งแต่ปีไหนอะ แต่ว่า มันดูเหมือนแบบของโบราณมากๆเลยนะ ก็เป็นอีกพิกัดหนึ่งที่ค่อนข้างน่าสนใจนะครับเราไปดูกันที่พิกัดต่อไปเลยดีกว่านะครับพิกัดต่อมานะครับจากคุณโทกะ NNL by นะครับบอกว่าหิมะตกในอิรักแฮชแท็กพิกัดรอบโลกตามใจท่านผู้ชมแฮชแท็กครั้งแรกนะครับหิมะตกในอิรักเดี๋ยวดูสิหิมะตกในอิรัก อิรักนี่มันแห้งแล้งใช่ไหมทะเลทรายจ้าๆเลยอะโอ้แต่มันอยู่ด้านบนแฮะมันก็มีโอกาสเป็นไปได้นะถ้าเกิดจะเทียบเส้นศูนย์สูตรกับจีนอะตัวนี้จีนเขาก็มีหิมะนะถ้าเกิดเราจะลากมาตรงเนี้ยเนี่ยมันก็อยู่ตอนบนๆเหมือนกันนะอยู่แถวไอเซอร์บาจาอะไรเงี้ยอาจจะมีหิมะได้นะเพราะไอเซอร์บาจาเนี่ยผมเคยทำข้อมูลเกี่ยวกับประเทศนั้นนะครับมันก็มีหิมะได้ดังนั้นอิรักในส่วนตรงนี้นะครับน่าก็จะมีหิมะได้ไม่แปลกโอ้โหหิมะหนาเป็นนี่เลยเฮ้ยมันหนาได้ขนาดนี้เลยเหรอดูคือเขาเป็นแบบอิรักเนี่ยเราในแบบเซลล์วาซาเราพอพูดถึงอิรักเนี่ยนะครับภาพเราก็จะเป็นแบบว่าทะเลทราย ทะเลทรายทะเลทรายนะครับเดี๋ยวลองหาจุดที่มันเห็นแบบความแห้งแล้งก่อนนะสักที่หนึ่งที่มันไม่ใช่หน้าแบบหิมะเขาจะแห้งแล้งแบบอะไรประมาณเนี้ยเนี่ยนะครับเนี่ยแต่ว่าก็มีหน้าที่เขาหิมะตกเหมือนกันนะเพิ่งรู้แล้วเนี่ยว่า พวกอิรักอะไรที่เขาไม่ได้มีทะเลทรายนะทุกๆอย่างเขาก็เหมือนแถวบ้านเราอะพวกร้านค้าขนมก๊อบแก๊บร้านโชห่วยแป๊บส่งแป๊บซี่อะไรแบบนี้นะครับเหมือนกินเหมือนกันฮะการที่ เราจะดูประเทศประเทศหนึ่งจากภาพข่าวอย่างเดียวเลยวันนี้ก็เป็นอะไรที่เป็นกันได้ทั่วโลกนะครับยกตัวอย่างเช่นบางประเทศนะครับเขายังคิดว่าประเทศไทยของเราเนี่ยนะครับพายเรือไปโรงเรียนขี่ช้างไปโรงเรียนกันอยู่เลยครับทั้งๆจริงๆก็ไม่ใช่ป่ะเราก็มีมอไซค์ขึ้นรถเมล์อะไรกันปกติใช่ไหมล่ะก็เช่นเดียวกันนะครับพอเราพูดถึงอิรักเราก็จะนึกถึงสงครามความแห้งแล้งความที่เป็นแบบแห้งๆอะไรแบบนี้นะครับความทุรกันดารแต่ใครจะไปรู้ว่าเขาก็ดูเป็นหมู่บ้านปกติแล้วก็มีทะเลทรายแล้วเขาก็มีหิมะนะครับตกแบบหนาเตอะเลยนะดูเล่นปลาหิมะได้เล่นก่อกอง หิมะได้นะครับถึงขั้นนั้นเลยนะครับที่ประเทศไทยไม่มีทางได้สัมผัสแน่นอนนะครับเพราะประเทศไทยอยู่ใกล้เส้นศูนย์สูตรเกินไปฮะนี่ประเทศไทยอยู่ประมาณตรงนี้ประมาณแถวๆนี้เลยนี่ครับเนี่ยเส้นศูนย์สูตรด้านบนก็จะมีโอกาสเจอหิมะได้มากกว่าประมาณญี่ปุ่นเลยนะครับอยู่แบบเส้นศูนย์สูตรถ้าก็ตีเส้นมานี้อยู่แถวๆญี่ปุ่นเลยนะครับน่าสนใจมากๆโอเคท่านผู้ชมเราไปดูกันที่พิกัดต่อไปเลยดีกว่าครับพิกัดต่อมาครับจากคุณโบบายนะครับบอกว่าพี่ครับเกาะรูปหัวใจนะครับแล้วก็ให้พิกัดมาแล้วก็พิกัดมาใส่แล้วก็ไปกันเลยเกาะรูปหัวใจ เอ้ย <laughs> มันดูไม่เหมือนเกาะเลยนะท่านผู้ชมแต่มันรูปหัวใจจริงๆฮะ ไม่น่าจะเป็นแผ่นน้ำแข็งที่แบบ Google เขาวาดหรือว่ามันคือเกาะดีวะอันเนี้ยเหรอเนี่ยนะเนี่ยเห็นปะเนี่ยมันเป็นรูปหัวใจดูขึ้นอยู่แต่ว่ามันทำมันไม่ตรงอะต้องขยับมาหน่อยนึงแล้วเราจะรู้ได้ไงว่ามันมีเกาะอยู่นะจริงๆวะเนื่องจากแบบมันรูปหัวใจเอ้ยเดี๋ยว ลงไปได้ด้วยเหรอเฮ้ยมันมี Street View เอ้ย บานา Street View Street View แต่มี Street View แต่ลงไม่ได้คืออะไรต้องมีคนเอามาปักไว้แน่เลยใครจะไปเที่ยวที่นี่กันนะ น่าสนใจมาก <laughs> ที่นี่นะแน่นอนว่าเอ้านึกว่าอยู่ขั้วโลกใต้ บานาไม่ได้อยู่ขั้วโลกใต้นะครับอยู่กรีนแลนด์ เรามองแค่นี้นะโอ้ขั้วโลกใต้แน่ๆเลยนะครับโอ้ยอยู่กรีนแลนด์ครับขั้วโลกใต้อยู่นี่มีเกาะรูปหัวใจอยู่ในกรีนแลนด์ด้วยนะครับแล้วก็มีคนพยายามจะปัก Street View ที่โดนลบไปแล้วด้วยนะครับไม่รู้ว่าเขาปักอะไรกันไว้อยากดูจริงๆเลย น่าสนใจมากๆ <laughs> โอเคท่านผู้ชมพิกัดนี้ก็ประมาณนี้เราไปดูกันที่พิกัดต่อไปเลยนะครับพิกัดต่อไปนะครับไม่ได้มีของขายนะวันนี้ผมหามาเองครับเนื่องจากตอนนี้ผมเล่น Need for Speed แล้วก็เป็น FC NISSAN Skyline นะครับก็เลยไปหาข้อมูลว่าGoogleMap เนี่ยมันเคยถ่ายติด NISSAN Skyline บ้างไหมสรุปว่ามีฮะยกตัวอย่างพิกัดนี้นะครับเราเห็นไอ้สีน้ำเงินขนาดไหมนี่คือ NISSAN Skyline ที่ถ่ายติดในปี 2008 นะครับถ้าเรามองมุมนี้อาจจะไม่คุ้นครับถ้าเรามามองตูดเนี่ยเราจะเห็นเลยว่ามันคือ NISSAN Skyline จริงๆฮะ ถามว่าคนที่ไม่รู้จัก รถคันนี้นะครับและอยากรู้ว่ามันคืออะไรเนี่ยนะครับคันนี้นะครับเป็นรถของ ใน Fast นะครับภาค4แบบถ้าจำไม่ผิดนะครับ น่าจะภาค4นะครับสำหรับ NISSAN Skyline สีน้ำเงินที่ เขาชื่ออะไรนะพอลวอลเกอร์นะครับขับมาในเรื่องนั้นนะครับไบอันโอคอนเนอร์ไบอันโอคอนเนอร์นะครับชื่อตัวละครนะเขาขับมานะครับน่าจะภาค4นะ เราลอง search นะครับ Fast 4เราดูภาพนี่ไง NISSAN Skyline ภาค4เห็นปะนี่ก็เป็นคันที่เราคุ้นตากันมากๆเลยนะครับแล้วก็มีคันหนึ่งที่เป็นสี เงินเงินนะครับที่ติดลายสติกเกอร์ข้างๆเดี๋ยวขึ้นให้นี่อันนี้นะครับที่คุ้นตากันนะครับแล้วก็มีอีก NISSAN Skyline ในเรื่อง Fast นี่มีหลายรุ่นมากๆนะครับและคันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคันที่เป็นแบบว่า คนนะครับฮิตยอดฮิตมากๆตอนนี้นะครับในโลกของเราเนี่ยนะครับ NISSAN Skyline ตัวนี้นะครับพุ่งไปเป็น10กว่าล้านบาทแล้วนะครับเนื่องจากล่าสุดเนี่ยสหรัฐเขาสามารถให้นำรถรุ่น NISSAN Skyline ตัวนี้นะครับเข้ามาใช้งานในสหรัฐได้แล้วราคาเลยพุ่งสูงมากๆเลยครับแต่ตูดมันดูแปลกๆมันใช่ใช่ไหมตูดมันดูแปลกๆเลยครับมันน่าจะเป็น bug มากกว่านะครับอันนี้มันคือ NISSAN Skyline แหละแต่ว่าการถ่าย Street View เนี่ยมันทำให้ตูดมันอันนี้ไฟมันชิกอะไรแบบฝั่งเนี้ยมันน่าจะเป็น bug ของภาพนะครับ น่าสนใจมากๆแต่ไม่ได้มีเพียงเท่านี้นะครับ NISSAN Skyline นะครับมีการถ่ายติดอีกอันหนึ่งนะครับอยู่ที่ญี่ปุ่นนะ อันนี้ก็เป็นอีก NISSAN Skyline เหมือนกันนะครับนี่ ตัว GTR เหมือนกันเลยแต่ว่าเป็นคนละสีนะครับ ตัวนี้เป็นสี เทานะครับผู้ชมนี่สีเทาสีเทามุกถ้าเกิดติดสติกเกอร์เข้าไปก็จะเป็นเหมือนคันนั้นเลยนะครับ ว้าวนี่คือ NISSAN Skyline นะครับเพราะว่า หลายๆคนที่ชื่นชอบรถนะครับเนี่ยนะครับคันนี้ก็อาจจะเป็นหนึ่งในดวงใจนะครับเพราะว่าทรงเซิงมันน่าหลงไหลมากๆเลยครับแล้วก็ต้องเป็น GTR แล้วต้องเป็น Nissan GTR R34 ตัวนี้ด้วยนะครับ Skyline ตัวนี้นะผมก็เป็นคนหนึ่งที่ชอบมากๆเลยครับตอนนี้เล่น Need for Speed อยู่ขับแต่ไอ้คันนี้ฮะเอาละครับท่านผู้ชมครับวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบเรื่องรถเนี่ยอยากให้ผมนะครับทำแบบคลิปพิเศษเลยมะแปลว่าพิกัดพิเศษเลยเพราะว่าผมมีพิกัดที่มีรถแบบรถสปอร์ตรถอะไรแปลกๆเนี่ยเยอะแยะเต็มไปหมดเลยที่ถ่ายติดใน GoogleMap นะครับแต่อยากจะทำให้ทำคลิปแยกอะไรออกมาเป็นคลิปรถเลยสามารถคอมเมนต์กันไว้ได้นะครับถ้าชื่นชอบกันนะวันนี้นะครับพิกัดรอบโลกก็มีประมาณนี้นะครับใครชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับและถ้าเกิดใครไม่อยากพลาดคอนเทนต์ในช่องของเราเนี่ยพิกัดรอบโลกที่จะพาไปเที่ยวรอบโลกแบบนี้ในทุกๆสัปดาห์เนี่ยสามารถกดติดตามกดสั่นกระดิ่งและกดรับการแจ้งเตือนทั้งหมดกันไว้ได้เลยนะครับวันนี้ต้องขอตัวลาไปแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับรายการพิกัดรอบโลกตามใจท่านผู้ชมวันนี้ไปแล้วกราบสวัสดีครับ